สวัสดีทุกคนกลับมากับวาซ่าอีกแล้วนะจ๊ะ
ถึงตาวงโปรดของเรา
ใช่
ถึงคราว comeback
วงลูกบ่าว
เพิ่งไปคอนมาไม่นานนี้เอง
ใช่ comeback เลย
นั่นก็คือวันนี้เรามา reaction วง The Boyz
The Boyz ลูกบ่าวกลับมากับมีอัลบั้มที่ 7 อย่างยาวไกล
เจ็ดหมัดตะวันแดง
อย่างยาวไกลที่ชื่อว่า
Be aware
เพลงไตเติ้ลชื่อว่า Whispers
Whisper
ใช่
ซึ่งตอนนี้ก็คือปล่อย pre-release มาหนึ่งเพลงก็คือเพลง Timeless นั่นเองช่วงตอนที่มาคอนน่ะคือมีข่าวว่าจะ comeback ตอน่แรกก็มีลุ้นว่าในคอนจะมีแบบ
นั่นเอง ใช
spoil หรือเปล่า
แต่ก็ไม่
ก็ไม่เลยก็คือไม่บอกอะไรเลยก่อนหน้านี้คือมันมีปล่อยที่มันเหมือนเป็น
เออ
teaser film something อะ
อือฮึ
รู้สึกว่า mood แบบฟัง chill ฟังสบายหรือเปล่า
เออเพลงชาเพลงเรื่อยเพลง
เพลงแบบ
หรือเปล่า
เพลงดีๆแต่ดูจาก teaser ที่ปล่อยมาคือก็
อาจจะมีหักมุม
เอาเรื่องอยู่นะเอาเรื่องอยู่
<laughs> อ่ะเราไปดูกันเลยดีกว่าจะเป็นยังไง
อ่ะถ้าพร้อมแล้ว let's go
เป็นสีชมพูสีใจ มันหวานเหรอ
อู้
อู
ถือวงด้วย
้
อู้
อู้แขนกุดหนึ่ง
โอ้ หล่อมาก
อันนี้คือ ถ่ายตอนไหนอะ
ถ่ายตอนไหนไม่รู้ นี่คือถ่ายก่อนมาคอนนะ
ไม่แต่ยองฮุนผมฟ้า
ก่อนมาคอนไง
ไม่ใช่ไหม
อู้ อู้ เควินแรงนะตอน้นี้เขามาแรงนะ
อู เออ เข้ามาแบดนะ อู้
อู้
เพลง The Boy มากอะ
Whisper Whisper ความหลั่นหูอยู่นะ
โย
มีความที่ไรเหมือนกันนะ
เออ อู
อุ้ยห้ล่อมาก อุ้ย โอ้ อู้ คือเพลงแบบไม่ได้ดูแบบ dark ไปนะ
เออเพลงแบบ feel ทิวไรนั่นแหละ
กลาง แต่เข้มกว่า ชูฮักหล่อมาก โอ้
โอ้
สวยงามมาก เขามีหัวใจเยอะนะ MV เนี่ย
เขามีก้อนเมฆเอ่ยอะไรเอ่ย
อืม
โอ้
อู้ให้เต้นดีมาก อู้ ยังหุ่นหล่อมาก
อืมน้องคิวน่ารักจัง
อุ้ย โอ้
โอ
อู้อุ้ยช็อตนี้ดี
้
อู้ โอ้ยอุ้ยสเต็ปนี้ดีมาก
โอ้ยสวยมาก
ชอบต่างหูแบบความ
โอ้ซีนนี้สวยมาก
อู้ อู้เอ๊ะจะเป็นเบรกแดนนะ ยังหลั่นหูอยู่นะ เอ๊ะเอ๊ะ
โอเคโอ
อืม จบแล้วอุ๊
โอ้
อุ๊ อุ๊ อะไรอ่ะ
ตาส้มไม่ไหว
อะไรอ่ะ
What is this?
What is this มีการทิ้งท้ายเกิดขึ้น
เออ
ยังไง
something อะไร something อ่ะเป็นยังไงบ้าง
ก็คือเพลง The Boyz
เพลง The Boy
มันมีความ thrill ride เหมือนกันนะ
เออ
นิดนิดพูดถึงเรื่องเพลงกันดีกว่าอย่างนั้น
พูดถึงเรื่องเพลง
อือฮึ
เพลงดีฉันว่าน่าจะมามูดแบบเนี้ยแหละ
ฉันชอบ
ก็คือตรงกับที่คิดไว้
มันมีความไม่ได้ dark ไปแล้วก็ไม่ได้แบบสดใสไปมันอยู่กลางๆเออมันมีเสน่ห์
เออใช่ มันไม่ใช่แบบหนักเหมือน maverick หรือแบบสดใสเหมือนชิไร
เออมันอยู่ช่วงกลางๆเออเป็นส่วนผสมที่แบบโอเคอยู่โอเคอยู่แต่ฉันรู้สึกว่ามันแอบเรียบไปนิดนึงแต่ฉันชอบท่อนฮุกนะชอบ
คือมันอยู่กลางๆใช่ เนาะ
Whisper Whisper Whisper
ฉันคิดว่ามันเรียบไปเหมือนกัน
อือหือรู้สึกแบบมันยังแบบไม่มีท่อนแบบอู้
เออใช่
อะไรเงี้ยเออแต่ท่อนฮุกติดหู
อืม
อือหือติดหูเลย
Whisper Whisper Whisper
อืม ฉันชอบท่อน pre-hook โอเคคือชื่อเพลงมันคือ Whisper มันก็คือการแบบกระซิบแบบก็คือการร้อง
อืมก็แบบเนี้ย
มันก็จะมีความแบบว่า
หลอนๆหน่อยเออ
อะไรเงี้ยมันมีความแบบ
ติดหูนิดนึง
ความกระเส่าเสียงนิดนึงเอออะไรอย่างงี้
อ่ะพูดถึงเรื่อง MV ดีกว่าจะเป็นยังไง
อืม MV สีสันแบบชมพูเอยนำมาเลยนะ
เออธีมชมพ
อื
ู
ม
ก็คือเหมือนเป็น feel แบบอยู่บนเหมือนเป็นเทวดาเพราะเหมือนแบบ
เทพบุตร
เพราะเหมือนอยู่บน
สวรรค์เหรอ
เออเหมือนอยู่บนสวรรค์น่ะ
เป็นแบบเทพอยู่บนสวรรค์เออแต่ชอบที่มีการแบบเอาบงมาด้วยแล้วมีการตกแต่งด้วยนะ
เออ ใช่ ใช่เหมือนจะเป็น ฉันคิดหรือเปล่าอาจจะเป็นแบบคอลเลคชันใหม่
อุ๊ย
แบบของตกแต่งของบงอ่ะ
อ๋ออ๋ออ๋อแบบก็เป็นไปได้แต่ที่สำคัญคือปมที่ทิ้งท้าย
เออ
MV นั้น
ใช่ มันเหมือนแบบเป็นมี part
อืม
สวรรค์และนรกนะ
หรอตัวนรก
เออ มันเหมือนมีนรก
เหรอทำไมอ่ะยังไง
เพราะมันดูอึมครึมแล้วมันมีโซ่ตรวนอะไรสักอย่าง
อ๋อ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  มันจะมีเซตที่เป็นโซ
เอ่อใช
เอยใช่ไหม่ แล้วเกี่ยวอะไรกับ Whisper ไม่รู
ไม่รู้
้ แต่ตอนท้ายคือมีซูยอนอยู่ คิดว่าน่าจะคือเป็นตัว
<laughs> ใช่
lead ในสิ่งต่อไป
ใน next
next level ต่อไป
<laughs> ใน next MV ใน next single ต่อไป
เออซึ่ง อาจจะมีอะไรอีกปล่อยมาหรือเปล่าเป็นแบบอาจจะเป็นแบบ story ในเรื่องก็ได้
อาจจะเป็นไปได้
อาจจะไปพูดถึงเรื่องท่าเต้น
ถ้าเต้นก็คือ The Boy
ก็คือแข็งแรงแข็งแกร่ง
ใช่
ก็คือเต้นดุ
เต้นดุเต้นเต้นเหมือนทุกวิอ่ะคือมันเป็นเพลงเรียบเรียบก็จริง
อือฮึ แต่ก็คือพี่เอาทุกเม็ด
ใช่
พี่เก็บทุกเม็ด
ยิ่งเรารู้ฉันรู้สึกเหนื่อยอยู่นะ
เหนื่อยเอาจริงแต่ก็ยังว่าพวกนี้เขาแบบขึ้นชื่อในเรื่อง Perv
มันแบบ เพอ อืม
ก็ต้องให้จุดนี้
อ่ะพูดถึงเรื่องเสื้อผ้าหน้าผม
รอบนี้ก็คือทำสีผมกันหลายคนอยู่นะ
ใช่
เออ
ไม่แต่ฉันสงสัยว่าเขาไปถ่ายกันตอนไหน ก็คือสีผมฟ้าของยองฮุน
อือฮึ อือฮึ
คือเขาเพิ่งย้อมก่อนมาไทย
ฉันคิดว่าเขาไปถ่ายตอนก่อนมาไทยนั่นแหละ
หรอ
แต่ว่าเวลามัน
มันแรงไปไหมอ่ะก็คือทางทัวร์คอนแล้วก็ถ่าย ฉันว่าอาจจะถ่ายตอนไปเกาหลี แต่อันนั้นอาจจะกระชั้นชิดไป
อาจจะเวหนึ่งก็คือถ่ายก่อนทัวร์เลยแล้วก็ย้อมสีผมเพื่อปกปิดไว้ว่า
ฉันว่าไม่ใช่ <laughs> อันนั้นไม่ใช่
แล้วเธอคิดว่าเป็นยังไง
ฉันว่าคือน่าจะไปเกาหลีแล้วก็ถ่าย
ก็คือตอนที่กลับมาเกาหลีแล้ว
ใช่ตอนเอ็นคอ
แต่ฉันว่าถ่ายก่อนมาไทยเพราะทุกคนทำสีผมหมดแล้วจริงๆไม่ใช่แค่ยองหุ่นด้วยจูยอนก็ผมส้มนิวก็ผมชมพูแต่นั่นไม่ใช่ประเด็น
ไม่ใช่ประเด็น
อ่ะมาให้ MVP ของ MV Comeback ครั้งนี้ดีกว่าว่าใครสำหรับฉันนะฉัน ให้ยองหุ่นผมฟ้ายังตราตรึงใจฉันมาจากในคอนเอาจริงคือผมฟ้าคือแบบหล่อมาก
ยากอ่ะ
ได้ใครนะ
ฉันให้คิว
โอเค
ที่เป็นเมนรองของฉัน
แต่คนคือหล่อ
<laughs> หล่อคือ
คือดูดี
ฉันว่ามันเลือกยากไอ้มินเลือกยาก
มันเลือกยากชุดเหมือนจะมีแค่สองชุดเองใน MV รู้สึกว่าชุดน้อยเหมือนกันนะ
เออรู้สึกว่าเฉยๆดูจำเจ
มัน ดูง่ายๆอ่ะก็เป็นลุคที่แบบไม่ได้ดูแบบดูยากดูสามารถแต่งออกไปข้างนอกก็ได้อะไรเงี้ยเออ
เออ อ่ะภาพรวมสำหรับ comeback นี้ Whispers เป็นยังไง
สำหรับตัวส่วนตัวคือฟังครั้งแรกฉันรู้สึกว่าก็โอเคอยู่อาจจะยังไม่ถึงกับชอบเลยตอนนี้ก็ไม่แย่เพราะฉันชอบท่อนฮุก
ส่วนเฉยๆกับเพลง
อืม
เออยังไม่ได้ ให้
ยังไม่ให้ดาว
ยังไม่ให้ดาว
ยังไม่ยกป้าย
เออคือพี่ยังไม่ซื้ออาจจะซื้อทีหลัง
พี่ขอเก็บเงินไว้ก่อน
<laughs> ขอไปฟังแหละรอบมันอาจจะเข้าส่วนประสาทแล้วฉันอาจจะซื้อก็ได้ก็คือ
โอเคโอเค
comeback นี้เสียดายที่เอริกไม่ได้
ก็คือน้องยังไม่มายังไม่กลับมา
ใช่
ก็หวังว่า comeback หน้าน้องจะกลับมา ก็รอให้น้องแบบพร้อมที่จะกลับมาจริงๆ แล้วก็ยังรอน้องอยู่ตรงนี้
ใช่
ชาร์ตเอยอะไรเอยก็คือยอดบัมก็คือโอเคอยู่นะ
ก็คือเกือบแสน
ก็คือเรื่อยๆ ตอนนี้ก็คือมาสับมาเรื่อยๆ
เออก็คือ ใช่
ชาร์ตก็คือชีขนเข้าชาร์ตสุดนะทางอัลบั้มนะ
เออก็คือถือว่าเติบโตขึ้นเรื่อยๆสำหรับ
ก็คือ
The Boyz
ก็คือฐานแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ
อืม
แล้วเราก็จะเติบโตขึ้นไปอีกเรื่อยๆ
ใช่
นั่นเอง
ก็จะขึ้นไปเป็นเบอร์หนึ่ง
จะไปเป็นดาวโดดเด่นบนฟากฟ้า
<laughs> อ่ะจบไปแล้วสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เราด้วยนะจ๊ะ
ส่วนนี้พวกเราจะต้องขอตัวลาไปก่อนนะจ้าอันยอง
อย่าไปลืมดูคลิปคอนของเราด้วยนะจ๊ะ
แปะไว้ตรงนี้